สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีช่วงวันหยุดยาวเสาร์อาทิตย์จันทร์ วันที่ 10 11 และ 12 สิงหาคม 2567 ได้พักหยุดยาวเราก็ มาทำการบ้านส่องกราฟหุ้นและ fundamental ของหุ้นรายตัวนะครับ ในช่วงต้นของคลิปวิดีโอก็จะเป็นคำแนะนำแล้วก็สรุป Set Index ในวันก่อนหน้า ก็เป็นคลิปที่ไม่ยาวนะครับ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน fundamental ของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ โดยการกดลิงก์เข้ากลุ่มซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอสามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Follow กันได้ จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอสู่สาธารณะ เราไปอัปเดต Set Index ก่อนที่จะไปส่องกราฟหุ้นและ Fundamental ข้อมูลพื้นฐานของหุ้นรายตัวกันนะครับ Set Index ประจำวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 เซ็ตปิดไปที่ 1,297.07 จุด ปิดบวกไปเล็กน้อย 0.82 จุด คิดเป็นบวก 0.06% มูลค่าซื้อขายในวันนี้ก็เกินกว่า 40,000 ล้านบาทนะครับ เซ็ตมีมูลค่าซื้อขายอยู่ที่ 42,933.81 ล้านบาท สรุปยอดซื้อขายแบ่งไปตามกลุ่มนักลงทุน วันนี้กองทุนซื้อ 587.64 ล้านบาท ต่างชาติซื้อเล็กน้อย 51.25 ล้านบาท ส่วนโบรกเกอร์เทขายออกมาเยอะนะครับ 606.97 ล้านบาท และรายย่อยขายเล็กน้อยอยู่ที่ 31.92 ล้านบาท โดยมีการซื้อขายผ่านโปรแกรม trading 38.25% หุ้นส่วนใหญ่ก็อยู่ในฝั่งขาย หุ้นที่อยู่ในฝั่งซื้อได้แก่หุ้น EA มูลค่าซื้อขาย 423 ล้านบาท ปิดเป็นบวกไป 42 สตางค์ ขึ้นมายืนราคาที่ 4 บาท 26 สตางค์ เช่นเดียวกับหุ้นในกลุ่มเดียวกันนะครับ หุ้น BYD ปิดบวกไป 6 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ราคา 84 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 16 ล้านบาท หุ้น S-Flex ปิดบวก 30 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 3 บาท 98 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 17 ล้านบาท และหุ้น BBIK ปิดบวกไป 2 บาท 50 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ราคา 31 บาท 75 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 11 ล้านบาท ในช่วงเช้าเซ็ตทำราคาสูงสุดที่ 1,309.66 จุด ในช่วงใกล้เที่ยงทำราคาปิดต่ำลงมา ต่ำสุดที่ 1,292.80 จุด ส่วนเปิดตลาดในภาคบ่ายทำราคาสูงขึ้นกลับไปอยู่ในโซนสีเขียว และในช่วงท้ายตลาดถอยกลับลงมาแต่ก็ยังปิดเป็นบวก ปิดที่ราคา 1,297.07 จุด ปิดเป็นบวก 0.82% กราฟเซ็ตก็เลยออกมาได้แท่งเทียนสีแดงนะครับ มีความพยายามที่จะขึ้นไปปิดแก็บบริเวณนี้ แต่ก็ยังปิดไม่สำเร็จ ถอยกลับลงมา แต่ก็ยังปิดราคาสูงกว่าแท่งเทียนในวันก่อนหน้า แนวต้านของเซ็ตในสัปดาห์ต่อไป ก็ยังอยู่ที่ 1,330 จุด แนวรับอยู่ที่ 1,270 จุด ในภาพรวมของตลาดมีหุ้นที่ติด most active ส่วนใหญ่ติด most active ในเชิงบวก มีหุ้นที่ติด most active ในเชิงลบอยู่เพียง 4 ตัว ได้แก่หุ้นติดล้อ PTTGC หุ้น BBL และหุ้น MINT หุ้นติดล้อนี่ติดลบเยอะนะครับ หัวปักลงมาเลย ติดลบไป1บาท90 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 1,260 ล้านบาท ลงมายืนที่ราคา 13บาท80 สตางค์สำหรับหุ้นเด่นๆที่ติด most active ในเชิงบวก ได้แก่หุ้น EA รอดตัวไปในยกแรก ผ่อนคลายเรื่องการจ่ายเงินต้นเงินดอกของหุ้นกู้ ยืดระยะเวลายาวออกไป เมื่อวานนี้ก็ปิดบวกไป 42 สตางค์คิดเป็นบวก 10% มูลค่าซื้อขาย 1,687 ล้านบาท หุ้นที่มีมูลค่าสูงสุดในตลาดเมื่อวานนี้ก็ได้แก่หุ้น PTT มูลค่าซื้อขาย 2,715 ล้านบาท PTT ก็บวกไป 1 บาท ขึ้นมายืนที่ราคา 33 บาท 25 สตางค์ หุ้น Advance บวกไป 6 บาท มูลค่าซื้อขาย 1,595 ล้านบาท เดลต้าบวกไป 2 บาท ราคายังอยู่ในโซน 100 บาทได้นะครับ หุ้นที่อยู่ในฝั่งบวกและก็บวกเยอะๆ ได้แก่หุ้น BH โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์บวก 5 บาท ยืนที่ราคา 253 บาท มูลค่าซื้อขาย 657 ล้านบาท หุ้นที่ไม่บวกไม่ลบมีตัวเดียว ได้แก่หุ้น BCP ราคาคงที่อยู่ที่ 33 บาท 50 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 923 ล้านบาท หุ้นที่ติด 20 Top Gain ที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดก็ได้แก่หุ้น EA รวมทั้งหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ได้แก่หุ้น BYD บวกขึ้นไป 6 สตางค์ คิดเป็นบวก 7% มูลค่าซื้อขาย 103 ล้านบาท หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากๆ อีกตัวหนึ่งได้แก่หุ้น S-Flex บวกขึ้นไป 30 สตางค์ คิดเป็นบวก 8% ขึ้นมายืนที่ 3 บาท 98 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 133 ล้านบาท หุ้น BBIK บวกขึ้นไป 2 บาท 50 สตางค์ บวก 8% เช่นเดียวกัน มูลค่าซื้อขาย 73 ล้านบาท ขึ้นมายืนที่ราคา 31 บาท 75 สตางค์ เช่นเดียวกับหุ้น JTS นะครับ บวกขึ้นไป 8% บวกขึ้นไป 5 บาท 25 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 41 ล้านบาท ขึ้นมายืนที่ราคา 64 บาท 25 สตางค์ หุ้นที่น่าสนใจได้แก่หุ้น STX บวกขึ้นไป 10 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 11 ล้านบาท หุ้น TACC บวกไป 6% มูลค่าซื้อขาย 30 ล้านบาท หุ้นเจ้าสัวบวกขึ้นไป 50 สตางค์คิดเป็นบวก 4% มูลค่าซื้อขาย 32 ล้านบาท แล้วก็หุ้นที่มีพัฒนาการที่ดีนะครับ หุ้น SKN บวกขึ้นไป 30 สตางค์คิดเป็นบวก 5% มูลค่าซื้อขาย 3 ล้านบาท สามารถขึ้นมาเล่นในโซน 6 บาทได้แล้วนะครับ ปัจจุบันปิดที่ราคา 6 บาท 10 สตางค์ แนวต้านปัจจุบันของหุ้น SKN ก็อยู่ที่ 6 บาท 40 สตางค์ ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมขึ้นไปทดสอบ 6 บาท 40 สตางค์ครั้งหนึ่งแล้วไม่ผ่าน ก็ต้องคอยลุ้นครับในเดือนสิงหาคมจะผ่านไปได้หรือไม่ มาดูหุ้นที่ติด 20 Top Loss หุ้นตัวแรก QTCG เป็นหุ้น IPO น้องใหม่นะครับ ลงมาปรับฐานลึกพอสมควร ปิดติดลบไป 8 สตางค์คิดเป็นติดลบ 15% มูลค่าซื้อขาย 12 ล้านบาท ราคาลงมาทำนิวโลที่ 45 สตางค์ หุ้นพราวติดลบไป 14% มูลค่าซื้อขาย 8 ล้านบาท ติดลบรูดลงมาเยอะนะครับ 21 สตางค์ ลงมายืนที่ราคา 1 บาท 23 สตางค์ หุ้นติดล้อพูดไปแล้วนะครับ เป็นหุ้นที่ติดอยู่ใน 20 most active นอกจากนี้ยังมีหุ้นที่ติดลบเกินกว่า 10% ได้แก่หุ้น Insure MGI ASK และหุ้น JMT JMT นี่ติดลบไป 1 บาท 10 สตางค์ กลายเป็นหุ้นต่ำกว่า 10 บาท ปัจจุบันยืนราคาที่ 9 บาท 90 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 277 ล้านบาท หุ้น SMT ก็ลงมาทำนิวโลนะครับ ยืนราคาที่ 1 บาท 67 สตางค์ ติดลบไป 18 สตางค์ คิดเป็นติดลบ 9% มูลค่าซื้อขาย 12 ล้านบาท หุ้น IT งบออกมาดี ราคาพุ่ง 2-3 วันซ้อนกัน แต่ว่าเมื่อวันศุกร์ถูกขายทำกำไรออกมา ติดลบไป 55 สตางค์ คิดเป็นติดลบ 9% มูลค่าซื้อขาย 5 ล้านบาท ราคาปัจจุบันยืนอยู่ที่ 5 บาท 20 สตางค์ หุ้นซิงเกอร์และเจมาร์ทก็เป็นกลุ่มที่โดดเด่นอยู่ในเชิงลบนะครับ ซิงเกอร์ติดลบไป 65 สตางค์ ลงมายืนที่ราคา 6 บาท 50 สตางค์ เจมาร์ทติดลบ 85 สตางค์ ลงมายืนที่ 9 บาท 10 สตางค์ เป็นหุ้นต่ำ 10 บาทเช่นเดียวกัน หุ้น YGG ติดลบ 11 สตางค์ ยืนราคาที่ 1 บาท 24 สตางค์ มูลค่าซื้อขายค่อนข้างเยอะนะครับ 101 ล้านบาท คิวคอนติดลบ 80 สตางค์ มูลค่าซื้อขาย 12 ล้านบาท ลงมายืนที่ราคา 9 บาท 20 สตางค์ เป็นราคาที่หลุดแนวรับสำคัญ หัวปักลงมาเลย เป็นหุ้นที่อยู่ในขาลง ลงมาแล้ว 4 เดือนนะครับ หุ้นส่วนใหญ่ที่ติด 20 Top Loss ก็มักจะเป็นหุ้นที่หลุดโลเสียทรง หุ้นที่ยังทำทรงดีๆอยู่ก็เห็นจะมีแต่หุ้น IT หุ้น Rocktech ติดลบไป 9 สตางค์ คิดเป็นติดลบ 9% มูลค่าซื้อขาย 62 ล้านบาท ลงมายืนที่ราคา 84 สตางค์ ก็ยังไม่ทันหลุดแนวรับสำคัญนะครับ แนวรับสำคัญก็จะอยู่ที่บริเวณ 80 สตางค์ หุ้นที่มี volume alert ในเชิงบวก ก็ได้แก่หุ้น BYD EA และ Next Point รวมทั้งหุ้น S-Flex และ BBIK Volume Alert ในเชิงลบได้แก่หุ้น RS ติดล้อและ Betagro หุ้น OR ก็ลงมาพักลึกนะครับยืนราคาที่ 14 บาท หุ้นเอเชียนงบไตรมาสที่ 2 ออกมาดี ราคาพุ่งอยู่ 2 วัน แต่เมื่อวันศุกร์ราคาร่วงลงมา 35 สตางค์ยืนราคาที่ 9 บาท 5 สตางค์ซื้อขายกันอยู่ที่ 9 ล้านหุ้น หุ้นวอริกลงมาทำราคา new low ยืนราคาที่ 3 บาท 52 สตางค์ซื้อขายกันอยู่ที่ 15 ล้านหุ้น หุ้น AP ก็อยู่ในขาลงเช่นเดียวกัน ลงมาจากโซน 10 บาท เมื่อวันศุกร์ลบไปอีก 15 สตางค์หัวปักลงมาเลย ยืนราคาที่ 7 บาท 60 สตางค์ปริมาณซื้อขาย 33 ล้านหุ้น Impact ในเชิงบวกก็มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาทขึ้นไป 5 ตัวนะครับ ได้แก่หุ้น PTT Delta Advance BDMS และหุ้น True ส่วน Impact ในเชิงลบได้แก่หุ้นติดล้อมูลค่าซื้อขาย 1,260 ล้านบาท หุ้น IVL ติดลบไป1บาท20 สตางค์มูลค่าซื้อขาย 503 ล้านบาท หุ้น SCC บริษัทปูนซีเมนต์ไทย ราคาต่ำกว่า 200 บาทแล้วนะครับ เมื่อวันศุกร์ติดลบไปอีก 3 บาท มูลค่าซื้อขาย 372 ล้านบาท สำหรับหุ้นที่น่าสนใจในวันหยุดยาว เราก็มาส่องหุ้นกันบ้านกัน หุ้นตัวนั้นคือหุ้น IT บริษัท IT City จำกัดมหาชน ภาพนี้ก็เป็นภาพกราฟ IT นะครับ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2566 ก็คือภาพกราฟหุ้น IT เมื่อปีที่แล้ว หุ้น IT ทำราคาต่ำสุดในช่วงสถานการณ์โควิด สร้างฐานอยู่ที่1บาท30 สตางค์ พอสถานการณ์โควิดคลี่คลายลง ราคาหุ้นก็พุ่งกระฉูดขึ้นไป ทำราคาสูงสุดที่20บาท10 สตางค์ จากนั้นก็ลงมาปรับฐาน ลงมาลึกมากเลยนะครับ ฐานปัจจุบันก็อยู่ที่2บาท86 สตางค์ ในขณะนั้นหุ้น IT กำลังกลับตัวเป็นขาขึ้น เด้ง rebound มาจากราคา2บาท86 สตางค์ ขึ้นไปยืนราคาที่3บาท90 สตางค์ หุ้น IT หรือบริษัท IT City จำกัดมหาชนก็ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มของบริการการพาณิชย์ บริษัทประกอบธุรกิจค้าปลีก จำหน่ายเครื่องคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต อุปกรณ์ต่อพ่วง โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์เสริมตลอดจนสินค้ากลุ่มใหม่ๆ เช่น IoT และ Gaming แบบครบวงจรภายใต้ชื่อทางการค้าว่า IT City CSC S และ IT Dot ส่วนใหญ่เราก็จะพบเจอหุ้น IT ภายใต้ชื่อทางการค้าว่า IT City ส่วน CSC นี่ไม่ค่อยเห็น ร้าน Ace นี่ก็ไม่ค่อยเห็น ธุรกิจหลักของบริษัทก็คือธุรกิจจำหน่ายสินค้า IT แบบครบวงจร One Stop Shopping IT Products ผ่านหน้าร้านสาขาและช่องทางออนไลน์ รวมถึงมีหน่วยงานที่ดูแลลูกค้าองค์กรและหน่วยงานราชการ สถาบันการศึกษาโดยเฉพาะ เว็บไซต์ของบริษัทใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า itcity.co.th หุ้น IT City ใน part ที่แล้ว ราคาอยู่ที่3บาท90 สตางค์เพิ่งจะเด้ง rebound กลับตัวนะครับ คราวนี้มาดูหุ้น IT ในปัจจุบัน ภาพนี้ก็เป็นภาพหุ้น IT ใน Time Frame Quarter ใน part ที่ 1 เราอยู่ที่แท่งเทียนสีเขียวแท่งนี้นะครับ ราคาหุ้นยังยืนอยู่เหนือฐาน ฐานราคาต่ำสุดอยู่ที่2บาท86 สตางค์ ในไตรมาสถัดมาก็ปิดด้วยแท่งเทียนสีแดง ถัดมาก็เด้ง rebound กลับคืนขึ้นไป ปิดด้วยแท่งเทียนสีเขียว แท่งเทียนถัดไปปิดด้วยแท่งเทียนสีแดง แต่มีทิศทางแนวโน้มอยู่ในขาขึ้น สามารถทำราคาสูงสุดขึ้นไปเล่นในโซน 4 บาทได้ ส่วนไตรมาสปัจจุบันก็คือไตรมาสที่ 2 ของปี 2567 ราคาหุ้นเมื่อวันพุธวันที่ 7 สิงหาคม 2567 ราคาหุ้นทะลุโซน 5 บาท ขึ้นไปยืนที่ราคา 5 บาท 50 สตางค์ ราคาหุ้น IT เมื่อแรกเข้าตลาดหลักทรัพย์ ราคา IPO อยู่ที่ 5 บาทนะครับ ราคาพา 1 บาท ในปัจจุบันหุ้น IT City มีมูลค่าตามราคาตลาด 2,015 ล้านบาท มีทุนจดทะเบียน 366 ล้านบาท เข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2546 ปัจจุบันมีผู้ถือหุ้นทั้งหมด 3,762 คน เป็นข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2567 มีผู้ถือหุ้นรายย่อย 3,522 คน แต่ว่าอัปเดตเพียงวันที่ 7 มีนาคม 2567 จำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยคิดเป็น free float 32.77% ปัจจุบันหุ้น IT City ก็มีผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่ 1 ซึ่งเป็นบริษัทแม่นะครับ บริษัท SVOA จำกัดมหาชน ถือหุ้น 30.48% ลำดับที่ 2 นายพิชัย นีรนาถโกมล ถือหุ้น 20.33% ลำดับที่ 3 นางจารุณี ชินวงศ์วรกุล ถือหุ้น 7.50% ลำดับที่ 4 นายวีรพัฒน์ ภูลศักดิ์อุดมศิลป์ ถือหุ้น 5.41% ตั้งแต่ผู้ถือหุ้นลำดับที่ 5 ลงมาจนถึงลำดับสุดท้าย ถือหุ้นต่ำกว่า 5% นะครับ หุ้น IT ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Month ราคาหุ้นหลังสถานการณ์โควิด พุ่งขึ้นไปทำไฮสูงสุด 20 บาท 10 สตางค์ ก็อยู่ในช่วงต้นปี 2022 หรือปี 2565 ตอนขาลงมาปรับฐานนี่ลงมาลึกเลยนะครับ ปรับฐานต่ำสุด 2 บาท 86 สตางค์ มาดูภาพกราฟใน Time Frame Week ฐานราคาต่ำสุดก็อยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 ในช่วงเดือนสิงหาคมของปีที่แล้ว พยายามทำราคาสูงขึ้น เด้ง rebound ขึ้นไป พยายามจะกลับขึ้นไปในโซน 5 บาท โซน 5 บาทก็จะเป็นโซนของราคา IPO ราคาหุ้น IT ในช่วงนี้ยังไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้ ถอยกลับลงมาตั้งหลักใหม่ ไม่หลุดราคา 2 บาท 86 สตางค์ ราคาหุ้น IT ก็ทำ sideway นะครับ ออกข้างมาเรื่อยๆ มาเด้งแรงก็แท่งเขียวแท่งนี้ครับ แท่งเขียวแท่งนี้ก็อยู่ในช่วงเดือนมกราคม 2567 เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดใน Time Frame Day ก็คือแท่งเขียวแท่งนี้ทิ้งไส้ด้านบนยาวๆไว้ แท่งเทียนแท่งนี้ก็ตรงกับวันที่ 31 มกราคม ลักษณะการทิ้งไส้แท่งเทียนด้านบนไว้แบบนี้ก็แสดงว่ามีแรงขายกดทับลงมา ราคาหุ้นก็ลงมาพักตัวบริเวณราคา 3 บาท 4 สตางค์ แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป ไปชนแนวต้าน 3 บาท 50 สตางค์ไม่ผ่าน ถอยกลับลงมา แล้วขึ้นไปเทสแนวต้านใหม่ คราวนี้ผ่านไปได้ ขึ้นไปทำราคาสูงสุด 3 บาท 80 สตางค์ ในวันที่ 2 เมษายน แล้วลงมาพักตัวในช่วงก่อนสงกรานต์ หลังช่วงสงกรานต์ถูกเทขายลงมาปรับฐาน อยู่บริเวณ 3 บาท 28 สตางค์ แล้วเด้งกลับขึ้นไปใหม่ ในช่วงนี้ทำราคาเปิดแก็บขึ้นไปนะครับ ช่วงนี้มีการประกาศงบไตรมาสที่ 1 ของปี 2567 ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปสูงถึง 4 บาท 10 สตางค์ แล้วถอยกลับลงมา ไม่ได้ลงมาปิดแก็บนะครับ จากนั้นเด้งขึ้นไป ชนแนวต้าน 4 บาท 28 สตางค์ แล้วถอยกลับมาที่ 3 บาท 28 สตางค์ พักตัวลงมาลึก ปิดแก็บบริเวณนี้ได้แล้วเรียบร้อย จากนั้นเด้ง rebound กลับคืนขึ้นไปใหม่ แล้วลงมาพักที่ราคา 3 บาท 50 สตางค์ จากนั้นจุดพลุขึ้นไป แท่งเทียนแท่งนี้ตรงกับวันที่ 26 กรกฎาคม หุ้นทำราคาทะลุแนวต้าน 4 บาท 28 สตางค์ขึ้นไป จากนั้นพักหยุดยาว 3 วัน เปิดตลาดอีกทีหนึ่งวันที่ 30 กรกฎาคม ราคาหุ้นพุ่งทะลุแนวต้าน ซึ่งเป็นแนวต้านราคา IPO ที่ 5 บาท ขึ้นไปทำไฮสูงสุด 5 บาท 50 สตางค์ จากนั้นก็ถอยกลับลงมา หลุดแนวราคา IPO มาอยู่ที่ 4 บาท 80 สตางค์ ในวันที่ 6 สิงหาคม ราคาหุ้นพุ่งทะลุแนวราคา 5 บาท ซึ่งเป็นราคา IPO ขึ้นไปอีกครั้ง และวันที่ 7 สิงหาคม มีการประกาศงบไตรมาสที่ 2 ของปี 2567 ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปสูงถึง 5 บาท 70 สตางค์ แล้วถอยกลับมายืนที่ 5 บาท 50 สตางค์ ในวันที่ 8 สิงหาคม ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปสูงสุดที่ 5 บาท 95 สตางค์ แล้วถอยกลับมาที่ 5 บาท 75 สตางค์ ก็สนองตอบต่อ งบไตรมาสที่ 2 ซึ่งบริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้น ในวันนี้ก็มีการออกรายการ Opp Day นะครับ นำข้อมูลผลงานของบริษัทมาแจ้งให้กับผู้ถือหุ้นได้ทราบ โดยมีข่าวว่าจะจ่ายปันผล หุ้นละ 7 สตางค์ โดยจะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 21 สิงหาคม 2567 ในวันถัดมาก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ในวันถัดมาก็คือวันที่ 9 สิงหาคม ราคาหุ้นก็ถูกเทขายทำกำไรลงมา หุ้นลงมายืนที่ 5 บาท 20 สตางค์ คราวนี้เรามาย้อนดูการจ่ายปันผล หุ้น IT City ย้อนหลังกลับไป 5 ปี ในปี 2562 จ่ายปันผล 1 ครั้ง จ่ายเป็นเงินสด ในอัตราหุ้นละ 7 สตางค์ ในปี 2563 จ่ายปันผลในราคา 3 สตางค์ต่อหุ้น เว้นวรรคในช่วงปี 2564 เนื่องจากสถานการณ์โควิด กลับมาจ่ายปันผลอีกครั้งในปี 2565 คราวนี้จ่ายเยอะเลยนะครับ ปันผลหุ้นละ 30 สตางค์ ในปี 2566 ไม่ได้จ่ายปันผล มาจ่ายปันผลอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นเครื่องหมาย XD เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2567 จ่ายปันผลเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม จ่ายปันผลในอัตราหุ้นละ 10 สตางค์ แล้วก็ล่าสุดจะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 21 สิงหาคม และกำหนดจ่ายปันผลในวันที่ 4 กันยายน เงินปันผลก็จะจ่ายจากงวดดำเนินงานวันที่ 1 มกราคม 2567 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ก็ถือว่าในปี 2567 นี่ จะจ่ายปันผล 2 ครั้ง ในส่วนข้อมูลพื้นฐานของหุ้น IT City ปัจจุบันหุ้นมีค่า PE 28.55 PBV 1.60 อัตราปันผล 1.82% ROA 3.59% ROE 5.76% DE ratio 2.34 EPS 0.09 ค่าเบต้า 1.42 จากข้อมูลที่ปรากฏตรงนี้ หุ้นยังมีค่า PE ค่อนข้างสูงนะครับ ราคาหุ้นในปัจจุบันก็สูงกว่าราคาตามมูลค่าทางบัญชี 1.6 เท่า อัตราปันผลนี่ก็ค่อนข้างน้อย ROA กับ ROE ก็คงไม่มีปัญหาอะไร เป็นหุ้นที่อยู่ในตลาดมานาน การเติบโตก็น่าจะอยู่ในขีดจำกัด บริษัทมีหนี้เริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับ ประมาณ 2 เท่าเศษๆกำไรต่อหุ้นก็ทำได้ดีพอใช้ ราคาหุ้นมีความผันผวนมากกว่าเซ็ตประมาณ 1 เท่าครึ่ง ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ โดยรวมแล้วหุ้น IT City ก็เป็นหุ้นที่จัดอยู่ในหุ้นดี ราคาหุ้นปัจจุบันแพงกว่ามูลค่าจริง 1.60 เท่า มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่ 3 บาท 22 สตางค์ IPO 5 บาท ราคาปัจจุบันยืนเหนือราคา IPO นะครับ แต่ดูสถานการณ์แล้วนี่ น่าจะมีการขายทำกำไรออกมาก่อน ก่อนที่จะจ่ายปันผล ใครจะมาดักช้อนซื้อหุ้น IT เพื่อหวังจะกินปันผล ก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องมี dilution effect แน่นอน ส่วนใครที่ถือหุ้น IT City มาตั้งแต่หุ้นลงมาปรับฐานที่2บาท94 สตางค์ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เทขายทำกำไรแล้วก็ลงมาช้อนซื้อ ยังไงก็มีกำไร ส่วนคนที่จะไปเข้าใหม่ ต้องวางแผนดีๆ แนวรับแรกในปัจจุบันก็อยู่ที่4บาท28 สตางค์ แนวรับถัดมาก็คือ4บาท10 สตางค์ ดูแล้วหุ้นน่าจะหลุดราคา IPO ก็ลงมารับที่แนวรับที่ 1 หรือแนวรับที่ 2 ก็บริหารความเสี่ยงกันดีๆนะครับ ถ้าเรากลับมาดูกราฟหุ้น IT กราฟใน Time Frame Week เราก็จะเห็นว่าแนวต้านสำคัญจะอยู่ที่ 6 บาท ซึ่งราคาหุ้นก็ไม่น่าจะเกิน 6 บาท ยกเว้นจะมีstory ดีเข้ามาสนับสนุน ก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไปครับ ราคาหุ้นจะขึ้นจะลง ก็ขึ้นอยู่กับแรงซื้อแรงขาย หุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกับหุ้น IT City ก็มีหลายบริษัทนะครับ ราคาหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ก็อยู่ในราคาระดับนี้แหละครับ ถ้าจะเล่นเก็งกำไรจากการปันผลก็ระวังกับดักปันผล อย่าติดดอยนะครับทำการบ้านกันดีๆ ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์สำคัญ ลุ้นนายกรัฐมนตรีเก้าอี้จะหักหรือเปล่า วางแผนการ trade การลงทุนให้ดีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ